สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Sakura School Simulator นะคะ วันนี้เราก็จะมาแจก ID บ้านพักตากอากาศนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงเนาะ นี่นะคะ บ้านพักตากอากาศเดี๋ยวเราลองทำ ID ก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน ID 7716573339024 5นะคะ ทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง คืออันนี้มันจะอยู่ที่ฟาร์มนะคะ ให้ทุกคนว้าไปได้เลยเนาะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับหน้าบ้าน คือมันจะแบบดูอึดอัดนิดนึงนะคะ ขึ้นมาก็จะเจอพรมแล้วก็จะมีแบบที่นั่งกินข้าว แล้วก็จะเป็นโต๊ะทำอาหารนะคะ เปิดประตูเข้าไปตรงนี้ ก็จะเจอโต๊ะกินข้าวเช่นเคยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่นั่งทำงานสบายๆนะคะ ส่วนอันนี้คือห้องนอนที่มันเล็กมากๆเลยนะคะทุกคน อันนี้ทุกคน เนี่ยมุมมองมันแบบ เนี่ยทุกคนประมาณนี้เลยสำหรับห้องนอน และอีกห้องนึงก็คือห้องน้ำนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ทุกคนก็จะมีพวกกระจกนะคะ สามารถอาบน้ำได้นะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟานะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับบ้านพักตากอากาศนะคะทุกคน ข้างหลังก็ไม่มีอะไรมาก คือมันจะลอยเลยอะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นไฟเปิดปิดได้เนาะ ก็นี่นะคะทุกคนสำหรับบ้านพักตากอากาศใครอยากมาลองเที่ยวอยากมาลองดูก็สามารถไปตาม ID ที่เราบอกได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย